Apinu. À, spidey, Spidey. À. À, mặc nông nha, tony. Hang sam Mặc nông nha. Mặc này nha. Mặc nông nha. bài à, nông ốp hẹn nông nha. Mặc nông bài Mặc มีบอ์สุเนวเลยนี่หานเวียดนามหานเวียดนามเขาขายเครื่องเอเชียหอยแล้วเวียดนามนาอบนบนบนนเบอร์เกลกเบียร์ลาานี่แพงแท้เพ่งว่าแพ่งหนึ่งหกหก,กวดสิบแปดสิบเก้า 18, ดอน้ย mì, kiềng huyền, kiềng sạn, à, nó sẽ đuổi buông chuông chờ à, anh cả đã khát a cả thưa à, nón, kén núm, nấm bùa, nấm ba, เส,นสน้นข้าวโพดข้าวบุญน่าของสดแล้วยบุได้อืดของกินนะพี่น้องเอ้ยบุได้อืดบุได้อยากเรื่องพวกได้วัสดอืดของกินของอยากนะบุได้อืดคอตะเนียวเดียวมีเงินสื่อบ้และคอตะเนียวเดียวมีเงินสื่อโบ้จะไหนเนาะ วัด okay. I do? ด็กมีผักมีสีส้มผักอิเลอร์ผักกาดหนาอกาดหนาแนทโดอกถอดินอนี่ห็นนี่ก็นี่อันนี้เขาก็มากินได้นี่ตาเทื่อกโอ้บักบัวไม่มีไผ่หมากกินไป่นไดเนะ บัวเอออันหัวบัว oh <my. S 1> น้ำใหม่น้ำใหม่พาวหนึ่งคะแนนในเดียวน oh <my. S 1> ี่อ๋อพาวหนึ่งหาดนสี่สิบปลายสี่สิบเจ้าหาสิบน้ำใหม่น้ำใหม่ เ,เ,เ,เนนัวน่านา่าีนกาเฮดทอนบอืดบริยาโอ้เฮดอันนี้วซ์มาสดูสแอนชีสิบบาทเซลเราบ่กมีโปไลซึ่อยาแล้วเครื่องกินเครื่องอยากบดอืดบยานี่นิ้มันอีหยังนี่ อ่ามันแสงบ่นี่เด้มันแสงบ่ี่นอนขี้มอขี้มินชวนทำซื้อประคูโอ,อ้ปลาคูสดสดกระไอย่ะไรปละคูะะะคมาเอาเด้อสดแถ่สดว่ะ เท่าเนื้อเสือเนี่ยอยู่สี่ได้เลยไปไปตำน้ำนมาจากสีอะไมาคุงตำมันเสียบตำมาคุงคุงซุกมาคุงซุกมาคุงดิฟกระเพาะนึ่งดอนสีสปไปเซ็นเข่งเค้งปูปลา ผู้ปานะั่นน่ะบอกออกบอกเออไม่เบิร์ดเดพิโนเลยนี่เลยบอกเออบอกตัวนั่นไม่สกนั่ไม่สมเด็กตาซอยอาหารอันนี้อาหารฟิดซื้อ มีเบิร์ดเด็กปีน้องมาคุกป้าหน้าหนามปลาเอียนปลาดอกปลาโดดกับมี่เบิร์ดทุกอย่างป้าอันนี้เอ้าปลาสวายตัวนี้แพงเลยเนี่ยนี่ เบ่งเซนกระปุนเซนเฟอร์เต็มถิบเต็มแดนเซนกระปุนเซนเฟอร์เพนกระจอกุจับวมาสนะเซนกระปุนออโไดดีเนาะแพนกระจอกุจับ เต็มทิศเต็มแดนอาหารบดอืดบดยาบดยาเอา้ยฮะโอเค